พอตเตอร์คุมแทนหรือเทนฮากคุมต่อหลังจากที่มีข่าวนะครับได้รายงานนะครับจาก Sky Sports นะครับได้รายงานว่าเซอร์จิมเนี่ยนะครับได้วางตัวนะฮะเกรแฮม พอตเตอร์เนี่ยมาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแทนเอริค เทนฮากครับเป็นการวางแผนนะฮะนำเกรแฮม พอตเตอร์เนี่ยมาคุมทีมแมนยูไนเต็ดแบบระยะยาวนะครับผมย้ำนะแบบระยะยาวนะครับผมนะเพื่อนๆรู้สึกไงกันบ้างครับแต่ถ้าถามความรู้สึกของพี่นะครับต่อให้นะครับวันอาทิตย์นี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดนะครับจะบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลต่อให้แม่งแพ้เละด้วยถ้าถามความรู้สึกพี่นะมันแพ้ได้ครับมันแพ้เละได้ครับตัวมึงเจ็บสิบสามตัวมันแพ้ได้อยู่แล้วครับฉะนั้นฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยที่จะแพ้แล้วถ้าแพ้แล้วมึงหาเรื่องปลดเนี่ยกูบอกเลยนะชิบหายเพราะอะไรจะมาการันตีครับว่าเกรแฮม พอตเตอร์จะมาคุมแมนยูไนเต็ดประสบความสำเร็จไม่มีอะไรการันตีเลยนะไม่เคยได้ชงได้แชมป์อะไรมาก่อนโอเคครับเคยคุมไบรตันทำทีมได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ไปคุมเชลซีไปคุมทีมที่ใหญ่ขึ้นก็อย่างที่เราเห็นนะฮะว่าผลงานไม่ได้ดีอะไรมากแต่อันนี้ผมก็เข้าใจเกรแฮม พอตเตอร์นะเพราะมาคุมเชลซีเนี่ยไม่มีช่วง pre-season ไม่มีเกมอุ่นเครื่องให้ได้ลองทีมหรือทดลองทีมหรือฝึกซ้อมมากนักนะฮะเปิดลีกมาก็เล่นเลยนะครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่าเอริค เทนฮากเนี่ยฮะฝีไม้ลายมือเนี่ยดีกว่าเกรแฮม พอตเตอร์แน่ๆครับเพียงแต่ว่าแค่เสริมตัวเล่นนะครับให้เขาให้มันเติมให้มันเต็มแค่นั้นเองนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรใหม่แต่ถ้าคุณเอาเกรแฮม พอตเตอร์เข้ามาเนี่ยเผลอๆคุณอาจจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่และล้างบางทีมใหม่อีกมันเหมือนย้อนไปเสียเวลาอีกแล้วย้อนไปเริ่มใหม่ไปสร้างใหม่กันอีกแล้วเบื่อไหมผมโคตรเบื่อเลยนะครับฉะนั้นถ้าถามไฟที่เห็นของพี่นะเอริค เทนฮากยังไงควรต้องทำทีมต่ออย่างเทนฮากปีที่แล้วนะฮะตัวไม่เจ็บตัวอยู่ครบเนี่ยจบที่สามนะฮะได้แชมป์หนึ่งถ้วยอย่างน้อยมีผลงานการันตีมาแล้วนะครับนั่นคือการคุมแมนยูปีแรกมันชัดเจนนะครับว่าเฮ้ยคุมแมนยูไนเต็ดเนี่ยสามารถไปต่อได้ต่อยอดได้แต่เพียงแต่ฤดูกาลนี้เราแม่งเจอปัญหาตัวผู้เล่นเจ็บเยอะมากฉะนั้นมันใครก็เอาไม่อยู่อยู่แล้วปัญหาเรื่องตรงนี้มันเป็นปัญหาที่ควบคุมไม่ได้ครับแต่ว่าเกรแฮม พอตเตอร์คำถามคือปลดเทนฮากเกรแฮม พอตเตอร์มาคุมทีมที่สภาพเจ็บแบบนี้คุณคิดว่ามันจะดีขึ้นหรอคุณคิดว่ามันจะโอเคขึ้นหรอลองคิดดูดีๆนะแล้วคุณคิดว่าเกรแฮม พอตเตอร์ฝีมือเก่งกว่าเทนฮากจริงหรอลองคิดดูดีนะไม่ได้แปลว่าเกรแฮม พอตเตอร์ไม่เก่งนะแต่ผมไม่เคยเชื่อว่าเกรแฮม พอตเตอร์จะเก่งกว่าเทนฮากครับเข้าใจไหมฮะผมไม่เคยเชื่อและผมไม่เชื่อด้วยว่าต่อให้แมนยู full team เกรแฮม พอตเตอร์จะทำผลงานได้ดีกว่าเทนฮากในการจบอันดับเหนือกว่าเทนฮากเคยจบที่สามนะครับผมไม่เชื่อว่าไม่ต้องเอาเหนือกว่าหรอกฮะเอาแค่อันดับแค่เอาให้เท่าอะครับเอาให้ได้อันดับสามหรือให้ได้มีแชมป์ถ้วยเล็กหนึ่งถ้วยเนี่ยผมคิดว่าเกรแฮม พอตเตอร์ไม่น่าจะทำได้ถ้าถามผมนะเพราะอย่างที่เราเห็นคือเราเล่นในฟรีเมียร์ลีกเราเจอแต่ทีมเสือสิงห์กับทิงแรดทั้งนั้นไม่ได้ง่ายนะครับกุนซือแต่ละทีมเนี่ยเราก็ยูอยู่เป๊ปคุมซิตี้คล็อปคุมลิเวอร์อาร์เตต้าคุมอาร์เซนอลและทีมเล็กๆทีมกล ลางไหนแอสตันวิลล่านะครับก็ยกระดับขึ้นมาของไนเมรี่คุณคิดว่าและเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยไหวไหมกับเลเวลกับระดับอย่างเกรแฮมพอตเตอร์มาคุมแมนยูเนี่ยมันไหวไหมกับการที่จะมาสู้กับทีมพวกนี้คุณคิดว่าไหวไหมผมเชื่อว่าถ้าเราใช้เทนฮากต่อเนี่ยเราไหวครับเพียงแต่ว่าเราแค่รอใจเย็นๆรอตัวผู้เล่นเราหายเจ็บกลับมาให้มันครบก่อนครับฤดูกาลนี้เรายังไม่ได้เล่นแบบ full team เลยสักนัดครับพอเปิดฤดูกาลมาหลังเจ็บบานเลยฮะแล้วก็ตามด้วยกองกลางที่เจ็บต่อพอหลังเริ่มหายมากลางก็เจ็บเพิ่มอีกนะครับพอกลางจะเริ่มหายกลับมาหลังเจ็บเพิ่มอีกเนี่ยตอนนี้ลุคชอแม็กควายไปอีกเนี่ยคือเจอปัญหาอย่างนี้ตลอดครับให้โค้ชที่ไหนให้โค้ชเทลไดที่ไหนมาทำแม่งก็ทำยากครับแมนยูไนเต็ดตอนนี้นะครับแล้วคุณจะไปเอาโค้ชที่เอาพูดตรงๆนะคือถ้าดีกรีเนี่ยดีกว่าเทนฮากนี่ผมจะไม่ติดอะไรเลยนะถ้าเป็นระดับแบบซีดงซีดานนะอันเชลอตติอะไรพวกเนี้ยเวลดีกว่าเนี่ยผมจะไม่ว่าเลยแต่คุณไปเอาเวลรองมาคุมเนี่ยนะคุณไปเอาเวลรองอย่างเกมมอเตอร์ที่ดีกรีเนี่ยเทนฮากดีกว่าชัดเจนอ่ะคุณไปเอามาคุมต่อเนี่ยนะใช้อะไรคิดนะครับผมฉะนั้นถามผมนะถามพี่นะว่าเอาเกแฮมพอตเตอร์เนี่ยคุมแทนหรือเอาเทนฮากคุมแมนยูต่อเนี่ยพี่ตอบแบบไม่ต้องคิดเลยนะกูเอาเทนฮากคุมต่อครับต่อให้อาทิตย์นี้แม่งไปแพ้ลิเวอร์พูลเละเทะก็เหอะมันมีเหตุผลที่เข้าใจได้ครับว่ามึงจะต้องแพ้ยังไงนะครับสภาพทีมกูพิการขนาดนี้มันแพ้ได้ครับสมมติว่าปลดเทนฮากไปเลยแล้วมาเอาเกแฮมพอตเตอร์มาคุมแมนยูตอนนี้แล้วไปเจอลิเวอร์พูลมึงคิดว่าเกแฮมพอตเตอร์จะชนะลิเวอร์พูลเหรอคิดง่ายๆหรือเจอลิเวอร์พูลตอนนี้ที่สภาพแมนยูแม่งเจ็บสิบสามตัวพิการขนาดนี้มึงเอาเป๊ปมาด้วยมึงเอาอันเช่มาด้วยมึงเอาเอลิเก้มาด้วยมึงเอาใครมาก็ได้มาคุมมึงคิดว่าจะสามารถบุกไปชนะลิเวอร์พูลได้มึงตัวมึงเจ็บสิบสามตัวขนาดนี้ตัวหลักทั้งนั้นเลยเข้าใจปะฉะนั้นมันไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะต้องปลดผู้จัดการทีมในนัดลิเวอร์พูลอยู่แล้วครับเพราะตัวมึงเจ็บบานแต่ถ้าตัวมึง full team แล้วบุกไปแพ้อันเนี้ยเออโอเคครับยังพอเป็นเหตุผลที่ใช้อ้างในการปลดได้แต่ตัวมึงเจ็บเยอะขนาดเนี้ยแล้วมึงอ้างในการปลดผมว่ามันจะเป็นการกระทำอะไรที่โง่เง่าเต่าตุ่นเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วนะครับถ้าทำอย่างนั้นนะเข้าใจปะเพราะแมนยูตอนนี้มันเป็นทีมที่สภาพไม่ปกติครับไม่ปกติแบบมากๆด้วยตัวมึงหายทั้งทีมครับไม่ใช่ครึ่งทีมนะทั้งทีมสิบสามตัวเนี่ยเข้าใจไหมฮะฉะนั้นย้ำอีกครั้งครับถ้าถามพี่นะกูให้เทนฮากคุมต่อฮะกูไม่เอาเกแฮมพอตเตอร์ครับอ่ะอันนี้พี่ถามเพื่อนๆบ้างครับว่าเพื่อนๆอยากจะให้เกแฮมพอตเตอร์เนี่ยมาคุมแทนหรือเอาเอริค เทนฮากคุมแมนยูต่อครับเดี๋ยวพี่จะอ่านที่คอมเมนต์ครับลองคอมเมนต์มาดูนะแล้วเดี๋ยวพี่จะดูความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนครับ